สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน รับชมข่าวสารกรมการศาสนาดานิวสเตชันค่ะ กรมการศาสนานำข้าราชการเจ้าหน้าที่ประชาชน และหน่วยงานจำนวนกว่า 25 แห่ง รวม 400 คนเข้าวัดวันพระ พร้อมเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมในเดือนมกราคมอีก 3 แห่ง ได้แก่วัดนครป่าหมาก เขตตลิ่งชัน วัดสุวรรณภูมิพุทธยันตี จังหวัดสมุทรปราการ และวัดเรไลเขตตลิ่งชันค่ะเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2559 นายสุเทพเกษมพรมณี รองอธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธานในกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมการศาสนา และอีก 25 หน่วยงานเข้าร่วม ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ปริยนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข กรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมควบคุมประพฤติ กรมบังคับคดี กรมการจัดหางาน สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภค กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมการข้าว กรมกิจการเด็กและเยาวชน โรงพยาบาลราชวิถี สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม กรมเจ้าท่า สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมศุลกากร สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กรมศิลปากร องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก กรมการบินพลเรือน และประชาชนเข้าร่วมกว่า 400 คน โดยพระราชสุมนมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระศากยวงศ์วิสุทธิ์อนินมานธรรมสากิโย องค์แสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งกิจกรรมนี้ถือเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่ร่วมกันฟื้นฟูประเพณีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันพระ ให้กลับคืนมา สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่เน้นค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ว่าด้วยให้คนไทยรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทำบุญ ฟังเทศน์ ฟังธรรม ร่วมกับชาวบ้านรอบวัด เพื่อนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการทำบุญ การช่วยเหลือผู้อื่น การอยู่ร่วมกันโดยสันติ โดยในเดือนมกราคม 2559 นี้ กรมการศาสนาจะมีการจัดกิจกรรมดังกล่าวอีก 3 แห่ง คือวันที่ 16 มกราคม 2559 ณ วัดนครป่าหมาก เขตตลิ่งชัน วันที่ 23 มกราคม 2559 ณ วัดสุวรรณภูมิพุทธยันตี จังหวัดสมุทรปราการ และวันที่ 31 มกราคม 2559 ณ วัดเรไลเขตตลิ่งชัน วัดบวรนิเวศวิหารเป็นวัดชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ต้นถนนตะนาวและถนนเฟื่องนคร บางลำพู กรุงเทพมหานคร แต่เดิมวัดนี้เป็นวัดใหม่อยู่ใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาส ต่อมาได้รวมเข้าเป็นวัดเดียวกันโดยกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพ โดยเฉพาะในสมัยปลายรัชกาลที่ 3 เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงอาราธนา สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งผนวดเป็นพระภิกษุอยู่วัดสมราย หรือวัดราชาธิวาส เสด็จมาปกครองเมื่อพ.ศ. 2375 ทำให้วัดนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และเสริมสร้างสิ่งต่างๆขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชาคณะเสด็จประทับที่วัดนี้แล้วทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างถาวรวัตถุต่างๆเพิ่มมากขึ้นหลายอย่างพร้อมทั้งได้รับพระราชทานตำหนักจากรัชกาลที่ 3 ด้วยในสมัยต่อมาวัดนี้เป็นวัดที่ประทับของพระมหากษัตริย์เมื่อทรงผนวดหลายพระองค์เช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันจึงทำให้วัดนี้ได้รับการทำนุบำรุงให้คงสภาพดีอยู่เสมอในปัจจุบันนี้ศิลปกรรมโบราณวัตถุและศิลปวัตถุหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในสภาพดีพอที่จะชมและศึกษาได้เป็นจำนวนไม่น้อยรับชมข่าวต่อไปนะคะรองนายกรัฐมนตรีสนับสนุนขยายผลสวดมนต์ข้ามปีทั่วโลกคนไทยแห่ไหว้พระ9วัดสืบสิริสวัสดิ์9รัชกาลกว่า 20,000 คนพร้อมกับปลื้มที่คนไทยเยาวชนร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในการสรุปผลการดำเนินงานหลังจากกระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีดำเนินงานโครงการของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนภายใต้แนวคิดของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไทยนำความเป็นไทยสู่ใจประชาชนในปี 2559 โดยกิจกรรมต่างๆได้รับความสนใจและมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากอาทิกิจกรรมไหว้พระ9วัดสืบสิริสวัสดิ์9รัชกาลในการเชิญชวนประชาชนไหว้พระและเข้าวัดประจำรัชกาลทั้ง9วัดเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาโดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพบริการรถโดยสารปรับอากาศฟรีซึ่งประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกว่า 20,000 คนในปีนี้นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์อย่างไรก็ตามกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จและมีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากกว่าปีที่ผ่านๆมาคือการสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธซึ่งกรมการศาสนาได้ริเริ่มกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนับตั้งแต่ปีพ.ศ.
2548 และได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ปี 2559 กรมการศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์วัด องค์กรภาคีเครือข่ายพุทธศาสนาทั่วประเทศกว่า 23 องค์กร จัดสวดมนต์ข้ามปี โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า 18,277,000 คน เพิ่มขึ้น 1.2 ล้านคนจากปีที่แล้ว และได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน โดยร่วมกับ 14 จังหวัดทั่วประเทศที่มีเขตชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้มิติศาสนาในการเชื่อมสัมพันธ์ รวมทั้งวัดไทยในต่างประเทศได้ริเริ่มจัดงานด้วย เช่นวัดไทยในกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเป็นต้น ต้องยอมรับว่าในปีนี้เป็นมิติใหม่ที่เด็กและเยาวชน รวมถึงนักท่องเที่ยวเข้าร่วมสวดมนต์มากขึ้นด้วย ซึ่งในปีหน้าจะขยายโครงการสวดมนต์ข้ามปีออกไปอีก นอกจากการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีตามวัดต่างๆทั่วประเทศ จัดสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนใน 14 จังหวัดแล้ว จะขยายอาเซียนไปยังวัดต่างๆทั่วโลก โดยประสานไปยังวัดไทยในต่างแดน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 500 วัดทั่วโลก ทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป และอาเซียน ร่วมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกันทั่วโลก ปิดท้ายกันที่ข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดโครงการรณรงค์ค่านิยมความเป็นไทย ยิ้ม ไหว้ สวัสดี ขอบคุณและขอโทษ ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 พร้อมเปิดตัวเกมคุณธรรมแอนิเมชันออนไลน์ สอนเด็กทำดี นั่งสมาธิ ไหว้พระสงฆ์ ชี้เป็นช่องทางเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้ไปสู่เด็กและเยาวชนอย่างทั่วถึงค่ะ เมื่อวันพุธที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา นายวีระโรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานการแถลงข่าว โครงการรณรงค์ค่านิยมความเป็นไทย ยิ้ม ไหว้ สวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 โดยมีศาสตราจารย์ ดร.อภินันท์ โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ สื่อมวลชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีการจัดนิทรรศการการสาธิตมารยาทไทย สาธิตของเล่นอาเซียน และนิทรรศการเกมคุณธรรมแอนิเมชันออนไลน์ Leg for Good เปิดตัวเพลงมรดกไทยสู่อาเซียน แต่งโดยแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติ การแสดงรณรงค์ค่านิยมความเป็นไทย โดยศิลปินสมาคมตลกแห่งประเทศไทย ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวถึงเกมคุณธรรมแอนิเมชันออนไลน์ว่า กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้สอดคล้องกับแผนการดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โดยจัดทำในรูปแบบเกมการ์ตูนแอนิเมชันออนไลน์ผ่านโมบายแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android เนื่องจากเป็นสื่อที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะปัจจุบันมีผู้ใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Android กันอย่างแพร่หลาย อีกทั้งการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันมีความง่ายและสะดวก จึงเป็นช่องทางที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ไปสู่พุทธศาสนิกชน เด็กและเยาวชนอย่างทั่วถึงสำหรับเกมคุณธรรมแอนิเมชันออนไลน์ Lake for Good เมื่อความชั่วร้ายออกอาละวาดการออกวิ่งเพื่อความดีจึงเริ่มขึ้นจะพาเด็กๆเข้าสู่โลกที่ปีศาจแห่งความชั่วร้ายออกอาละวาดการออกวิ่งเพื่อสะสมพลังความดีจึงเริ่มต้นขึ้นคุณจะต้องเก็บสะสมพลังความดีให้มากที่สุดเพิ่มพลังความดีปราบเหล่าปีศาจที่ชั่วร้ายและตามหาหลักคำสอนอันมีประโยชน์ซ่อนไว้มากมายเป็นการทำความดีด้วยวิธีต่างๆแล้วใช้ความดีเหล่านั้นปราบความชั่วร้ายให้หายไปสำหรับวิธีเล่นนะคะออกวิ่งไปในเส้นทางต่างๆภายในเกมแล้วเก็บพลังความดีให้ได้มากที่สุดยิ่งสะสมความดีได้มากเท่าไหร่คะแนนยิ่งสูงมากขึ้นนอกจากนี้ยังเพิ่มคะแนนได้จากการทำความดีต่างๆภายในเกมรวมถึงเอาชนะปีศาจร้ายและออกตามหาหลักธรรมคำสอนต่างๆโดยทำกิจกรรมภายในเกมเช่นนั่งสมาธิเพื่อปลดล็อกหลักธรรมคำสอนต่างๆอันมีประโยชน์ที่ถูกซ่อนไว้ในขณะที่เล่นผู้เล่นสามารถพบเจอกับพระสงฆ์พระพุทธรูปและกลดเมื่อผู้เล่นเข้าไปไหว้พระสงฆ์หรือกราบพระพุทธรูปผู้เล่นจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องรักษาผู้เล่นระยะเวลาหนึ่งช่วงระยะเวลานี้ผู้เล่นจะสามารถเดินชนเหล่าปีศาจเพื่อเก็บคะแนนพิเศษได้ส่วนการเข้าไปนั่งสมาธิที่กลดจะได้รับพลังที่แตกต่างออกไปคือผู้เล่นจะต้องแตะหน้าจอไปเรื่อยๆจนกว่าแถบพลังจะเต็มในขณะที่ตัวละครนั่งสมาธิเมื่อทำสำเร็จจะเป็นการระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ไปทั่วทั้งฉากทำให้ปีศาจที่อยู่ในจอหายไปทั้งนี้การติดตั้งตัวเกมสามารถดาวน์โหลดใน Play Store หรือโปรแกรมที่แอปพลิเคชันในการใช้งานโดยสามารถเลือกดูรายการซื้อและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้โดยทำการค้นหาด้วยการพิมพ์ Lake for Good ลงในช่องค้นหาเมื่อกดตกลงรอสักครู่ก็จะปรากฏเกมจากนั้นทำการแตะเพื่อดาวน์โหลดโดยเกมคุณธรรมแอนิเมชันออนไลน์ Lake for Good ให้ประชาชนเด็กและเยาวชนทั่วไปได้ใช้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กรมการศาสนาหมายเลขโทรศัพท์ 024228781 ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ dra.go.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ